สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DuckCaster เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ผมได้ดู trailer ใหม่ของ Fallout ที่เป็นซีรีส์ทางโทรทัศน์นะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากเลย ดังนั้นคลิปในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับจุดเริ่มต้นของ Fallout และ Vault หลุมหลบภัยที่ไม่ได้ไว้สำหรับหลบภัย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเกม Fallout กันก่อนดีกว่าครับ Fallout เป็นเกมแอคชั่น อาร์ พี จี ในโลกที่ล่มสลายจากสงครามนิวเคลียร์นะครับ ภาคแรกเนี่ยถูกวางจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยบริษัทผู้พัฒนาก็คือบริษัท Interplay ส่วนภาคที่สอง พัฒนาโดยบริษัท Black Ice ส่วนภาคที่สามและภาคที่สี่เนี่ยถูกพัฒนาโดยบริษัท Bethesda ผมขออธิบายเนื้อเรื่องโดยสรุปแบบย่อๆเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจภาพรวมของซีรีส์ Fallout นี่ก่อนนะครับ เราจะมาอยู่กันในประเทศสหรัฐอเมริกา เริ่มต้นจากหลังสงครามโลกครั้งที่สองประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่การพัฒนาวิทยาศาสตร์เน้นทางด้านฟิสิกส์อะตอมมากกว่าการใช้ทรานซิสเตอร์ ทำให้มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดด ที่เราเห็นสถานที่หรือเทคโนโลยีแปลกๆจำนวนมากในเกมอย่างเช่นรถที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ในการขับเคลื่อนแทนการใช้น้ำมัน หรือหุ่นยนต์ที่ถูกพัฒนาจนมีความคิดเป็นของตนเอง ประเทศอเมริกาในเกมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบสาม รัฐนะครับ แต่สิ่งที่เกมเหมือนกับโลกแห่งความเป็นจริงก็คือ ชาวอเมริกันยังคงหวาดกลัวกับสงครามเย็น ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เรื่อยมาจนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จุดเริ่มต้นของ Great War หรือมหาสงครามเนี่ย มันเริ่มต้นจากประมาณเดือนเมษาปี สองพันห้าสิบสอง นะครับ ได้เกิดสงครามแย่งชิงทรัพยากรกันระหว่างสหภาพยุโรปและชาติตะวันออกกลาง และในระหว่างนั้นก็มีการยกเลิกองค์กรสหประชาชาติ และที่สำคัญคืออเมริกาเนี่ยบุกเข้ายึดเม็กซิโกและแคนาดา ส่วนพี่จีนเนี่ยก็ไปบุกยึด阿拉สกา พร้อมทั้งปล่อยโรคระบาดเพื่อทำลายอเมริกา ซึ่งสถานะภายนอกของอเมริกาตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าย่ำแย่มากเลยนะครับ แต่ก็ไม่แย่เท่ากับสถานการณ์ภายในประเทศ รัฐบาลอเมริกาเริ่มเป็นเผด็จการมากขึ้นเรื่อยๆ คือมีการจับผู้ที่มีความคิดเห็นต่างเนี่ยไปเข้าค่ายเพื่อปรับทัศนคติ หรือที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ จับเอาไปเป็นตัวทดลองเลยก็มี และแล้ว Great War ก็ได้กำเนิดขึ้น ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ทั้งประเทศจีนและอเมริกาต่างกดปุ่มยิงอาวุธนิวเคลียร์ใส่ซึ่งกันและกัน จนโลกของเราย่อยยับ และก็เป็นจุดเริ่มต้นของเกม Fallout เหตุการณ์เลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นภายในอเมริกา เกิดจากองค์กรลับที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังรัฐบาล องค์กรนั้นมีชื่อว่า The Enclave The Enclave เป็นกลุ่มบุคคลที่มีอำนาจในอเมริกา ตั้งแต่เลขานุการจนไปถึงประธานาธิบดี นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำต่างๆ ที่มีอุดมการณ์ชาตินิยม และเกลียดชังชาวต่างชาติ ร่วมกันก่อตั้งเป็นกลุ่มใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา ทำหน้าที่ชักใยอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจต่างๆของรัฐบาล เพื่อนๆคุ้นๆไหมครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงของเราเนี่ย ก็มีทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับองค์กรลับประมาณพวกนี้ที่เรียกว่าองค์กรอิลูมินาติ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าเป็นองค์กรที่เก่าแก่มาก คอยชักใยอยู่เบื้องหลังรัฐบาล โดยสมาชิกขององค์กรเนี่ยจะเป็นผู้นำทางด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์ ศาสนา การเมือง แต่ปัจจุบันไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้นะครับว่าองค์กรนี้มีอยู่จริง องค์กร Enclave ได้ผ่านโครงการ Safe House ให้กับบริษัท Vault-Tec ซึ่งเป็นโครงการชวนเชื่อให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปอยู่อาศัยในหลุมหลบภัยใต้ดินเมื่อเกิดสงครามนิวเคลียร์ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าไปได้นะครับ จะต้องมีการคัดเลือกผู้ที่มีสิทธิ์เท่านั้นจึงจะเข้าไปอยู่ได้ โดยโครงการหลุมหลบภัยเนี่ยรู้จักกันในชื่อว่า Vault ที่สร้างโดยบริษัท Vault-Tec ที่มีอยู่เป็นร้อยแห่งทั่วทั้งอเมริกา แต่โครงการนี้มีวัตถุประสงค์แอบแฝง Enclave ใช้โครงการนี้เป็นที่ทดลองทางสังคมขนาดใหญ่ โดยข้อมูลจากการทดลองจะนำไปใช้ในการสร้างยานอวกาศ เพื่อออกไปหาดาวเคราะห์ดวงใหม่เพื่ออยู่อาศัย เพราะ Enclave มองว่าโลกของเราเนี่ยจะถูกทำลายด้วยสงครามนิวเคลียร์ สิ่งมีชีวิตต่างๆไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้บนโลกอีกต่อไป ใช่แล้วครับเพื่อนๆ วาล์วที่ใช้หลบภัยจากนิวเคลียร์ แท้ที่จริงแล้วก็คือห้องทดลองมนุษย์ขนาดใหญ่ของกลุ่ม Enclave นั่นเอง โครงการวาล์วหรือโครงการหลุมหลบภัยนิวเคลียร์ เริ่มต้นในปี สองพันห้าสิบสอง สองปีหลังจากสงครามแย่งชิงทรัพยากร ซึ่งบริษัท Vault-Tec เป็นผู้ชนะการประมูลและได้สัมปทานจากรัฐบาลอเมริกา ให้เป็นผู้สร้างวาล์วทั่วทั้งอเมริกา โดยตามแผนการถ้าจะช่วยประชาชนอเมริกันทั้งประเทศเนี่ย Vault-Tec จะต้องสร้างวาล์วถึง สี่แสน แห่งทั่วทั้งอเมริกา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ ในสภาวะการเงินของประเทศที่ย่ำแย่จากการทำสงครามต่างๆ ทำให้งบประมาณที่ใช้ในการทำวาล์วสามารถทำได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แห่งเท่านั้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องมีการคัดเลือกบุคคลให้เข้าไปอยู่ในวาล์ว โดยผมขอยกตัวอย่างค่าก่อสร้าง ในวาล์วเบอร์ สิบสาม ที่วางงบประมาณไว้ในครั้งแรกคือ สี่แสนล้านดอลลาร์ สุดท้ายแล้วก็บานปลายครับ เมื่อจบโครงการใช้งบประมาณไปถึง หกแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งเกินจากงบประมาณที่ตั้งไว้ในครั้งแรกถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลสหรัฐโดยการชักใยเบื้องหลังของกลุ่ม Enclave ได้มอบสิทธิพิเศษให้กับบริษัท Vault-Tec ในการใช้กฎหมายคุ้มครองการจารกรรม และการรักษาความปลอดภัยสูงสุด ทำให้ในการกระทำต่างๆของ Vault-Tec เป็นความลับทั้งหมด จนนำไปสู่ปัญหาการฉ้อโกง การคอร์รัปชันมากมาย แต่ไม่สามารถตรวจสอบและเอาผิดกับบริษัท Vault-Tec ได้ ที่เลวร้ายที่สุดก็คือการทำการทดลองทางสังคมกับกลุ่มมนุษย์ที่อยู่ในแต่ละวาล์วที่ชั่วร้ายและผิดจรรยาบรรณอย่างยิ่ง ยกตัวอย่างเช่น วาล์ว หนึ่งศูนย์แปด ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของกรุงวอชิงตันดีซี จุดประสงค์ในการทดลอง เพื่อศึกษาผลกระทบของความขัดแย้งในการเป็นผู้นำ โดยนักวิทยาศาสตร์ในวาล์วนี้จะโคลนร่างมนุษย์คนเดิมซ้ำๆ โดยทุกครั้งนักวิทยาศาสตร์จะค้นพบว่าร่างโคลนจะมีความก้าวร้าวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนครั้งที่ถูกโคลนนิ่ง และร่างโคลนเหล่านี้ก็มีความรู้สึกเกลียดชังนักวิทยาศาสตร์พวกนี้มาก จนท้ายที่สุดแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็พลาดครับ ถูกร่างโคลนจัดการ และทำการเข้ายึดครองวาล์วในที่สุด ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ วาล์วเนี้ยน่าสนใจมาก เพราะถ้าทุกคนเหมือนกันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่แล้วครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทุกคนเป็นร่างโคลนจากร่างเดียวกันหมด แต่ที่ต่างกันก็คือมีความก้าวร้าวที่ต่างกัน สุดท้ายแล้วใครจะได้เป็นผู้นำครับ เพื่อนๆลองคิดดู ผู้นำก็คือคนที่ก้าวร้าวที่สุดนั่นเอง ชื่อว่าแกรี่ ห้าสิบสี่ คือร่างโคลนของคุณแกรี่ ครั้งที่ ห้าสิบสี่ ซึ่งเราจะพบกับคุณแกรี่ ห้าสิบสี่ นี้ได้ ใน Fallout สาม นะครับ เขาจะอาศัยอยู่คนเดียวในวาล์ว หนึ่งศูนย์แปด หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือวาล์ว แปดสิบเจ็ด ที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐเวอร์จิเนีย การทดลองเนี้ยจะศึกษาถึงผลกระทบจากการปล่อยไวรัสเร่งวิวัฒนาการ ไปที่กลุ่มประชาชนที่อยู่ในวาล์วนี้ ผลก็คือทุกคนในวาล์วจะกลายเป็น super mutant และเข้ายึดครองวาล์วในเวลาต่อมา และก็ยังมีวาล์วที่มีการทดลองแปลกๆ ซึ่งไม่ทราบวัตถุประสงค์ว่าจะทดลองไปเพื่ออะไร อย่างเช่นวาล์ว หกสิบแปด ที่ให้มีผู้หญิงหนึ่งคนต่อผู้ชาย หนึ่งพัน คน ทำไปทำไมเนี่ย ยิ่งกว่านั้นยังมีวาล์วหกสิบเก้า ที่ให้มีผู้ชายหนึ่งคนต่อผู้หญิง หนึ่งพัน คนอยู่ในวาล์ว โอ้ เพื่อนๆลองคิดดูครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ทีนี้ก็มาถึงวาล์วสามสิบสาม นะครับ ที่ปรากฏอยู่ในภาพ trailer ของซีรีส์ Fallout ตอนนี้ข้อมูลจากผู้ผลิตยังไม่ได้บอกว่า วาล์วสามสิบสาม เนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการทดลองคืออะไร สิ่งที่เรารู้เนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองอย่างครับ หนึ่งคือเหตุการณ์หรือที่ตั้งของวาล์วสามสิบสาม เนี่ยอยู่ติดกับท่าเรือซานตาโมนิกา สอง นักแสดงนำหญิงของเรื่องนี้ ที่เล่นเป็นคุณลูซี่เนี่ย จะนำแสดงโดยคุณเอลล่าเพอร์เนล ผลงานที่เธอเล่นแล้วเราคุ้นๆกันเนี่ยก็คือหนังเรื่อง Army of the Dead ที่ฉายทาง Netflix เรื่องนี้ก็สนุกดีครับ กำกับโดยแซ็ค ชไนเดอร์ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมผมจะกลับมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ แล้วเพื่อนๆชอบการทดลองในวาล์วไหนบ้างครับ ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะ ผมมีข้อมูลการทดลองในแต่ละวาล์ว ถ้าเพื่อนๆสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ top comment นะครับ สุดท้าย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ จะได้แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ออกมา วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ